ใหญ่ด้วยนะ
ดีเจภูมิเมนูตอนนี้ส่งได้แล้วทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับฝรั่งหัวใจอีสานของเรา
ครับ แม่นครับมื้อนี้ตอนนี้เขาก็อยู่โคราชคือเก่ามื้อนี้เขาก็กำลังสิไปไทยอีกเทปนึงแต่ว่ามื้อนี้เขาสิเฮ็ดหยังก็
มึงช่วยแปลภาษาไทยเป็นไทยกูหน่อยได้ไหมครับผมทำไมไอ้คนนี้หน้าตาฝรั่งสุดมันพูดไทยชัดสุดและหน้าตาฝรั่งรองลงมาก็ว่าอีสานได้ ไล่หน้าตาไทยพูดไทยพูดอะไรไหมครับไม่ได้เรื่องเลย
ครับ
ปกติคริสเป็นฝรั่งใช่ไหม
แม่นครับ
แล้วว่าวดุวะ
ก็เป็นคนเว้าดูอยู่ครับ
ว่าวบ่อยใช่ไหมโอ้
แม่นเว้าดูเว้าดูเว้าดูไปอยู่ตลาดก็เว้าอยู่บ้านก็เว้าอยู่โรงเรียนก็เว้าอยู่มหา
ว่าวบ่อย ว่าวบ่อยคือ
พูดบ่อยพูดบ่อย
ลัยก็เว้า
พูดบ่อย
พี่ไม่ใช่คนอีสานแต่พี่ก็ว่าวบ่อย
อ๋อ
ว่าวดูอุ้ยคุณแม่อยู่ด้วยแม่สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราได้มาที่บ้านพี่ป๊อกกี้แล้วก็เราจะมาทำการจับหนูนากัน
อืม
ใช่
ครั้งที่แล้วเราทำคลิปหนูนาไปแล้วไม่หรอกก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเราวางกับดักจับกันแบบจับตายนะครับเฮ้ยเฮียนั่นได้ โอ้ โอ้ย ซึ่งพี่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะลองแบบจับเป็นดูแล้วพี่ป๊อกกี้บอกที่บ้านเขาเนี่ยมีหนูนาเยอะแล้วในช่วงนาเนี่ยมันก็เข้ามากินพวกผลิตผลเยอะก็เลยแบบว่าก็ช่วยกันจับหน่อยอาจจะเอาไป relocate ก็คือไปย้ายไปปล่อยที่นาของเพื่อนบ้านแทน
ครับผม
ครับผม
ดีเลยเยี่ยมเลย
จริงหนูนานี่เป็นหนูตอนนี้เป็นหนูเศรษฐกิจ
ขายโลนึงได้ข่าวว่า
ตอนนี้โลละ250เขาขายกัน
โอ้โหแพงกว่าเนื้อหมูอีกนะ
หนูนานี่เลี้ยงขายกันเยอะพอสมควรตอนนี้
เอาละงั้นเราไปออกกองเลยไหม
ออกล่าเลยครับ
ครับผม ไป
วันนี้เราจะไม่ทำเป็นผัดอะไรเหมือนครั้งที่แล้วเราจะทำเป็นเหมือนกับหนูนาย่างเหมือนกับหมูหันน่ะ
อืม
ทำหนูนาย่าง
ใช่
หรือ
หนูหัน
ทำหนูหัน
หนูหันหนูหัน
ไปหาหนูเอามาทำหนูหัน
หนูหัน
อุปกรณ์ของเรานะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราจะจับหนูเนี่ยเห็นพี่ป๊อกกี้บอกว่าเราจะหารูหนูรูหนูเนี่ยมันไม่มีรูเดียวมันมีรูเข้าแล้วมีรูออก
มันมี2 โลใช่ไหม
รูตัวกับรูแตก อันนั้น
แล้วเราก็เอาน้ำเข้าฉีดเข้าไป
อันนั้น
แล้วก็ได้หนูออกมา
อันนั้นคนละหนูนั่นอีหนู พี่ดูรายการใน YouTube ทุกรายการที่มึงออกนี่มึงมานะมาหล่อนะ
My nickname is Chris. I'm 22 years old. ใครมาจากมหาสารคามไหม
ยกเว้นรายการเฮียเนี่ย
นี่คือตัวจริงของผมฮะตัวจริง
ตัว ทุกคนที่นี่เรามีนามสกุลกันหมดแล้วนะครับผมวันก่อนพี่ตั้มไปเที่ยวผับก็อ้าวพี่ตั้มหัวคุย
ครับ จริงนะพี่เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดได้ยินหัวคุยมานี่ต้องแบบอ้าวต่อยกันแล้วต่อยกันเดี๋ยวนี้หัวคุยอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวครัวหัวครัวแก้หน่อยหัวครัว ตั้มหัวครัวคริสหัวครัวพวมหัวครัวป๊อปหัวครัวนะครับ เอาละเราต้องมาจับกันแบบนี้ธรรมดาแล้วเขาจะมี2รูรูเข้ารูออกเขาจะเอาสวิงเนี่ยไปวางครอบรูทางออกเอาน้ำใส่เข้าทางเข้า
อือฮึ
แล้วมันจะวิ่งมาติดสวิงอ้าวเรามาลุยกันน้ำก่อนหนึ่งแก้วชอบมากเลยวิธีการกินน้ำอย่างนี้
นึกถึงตอนเด็กๆนะคุณยายสมัยก่อนชอบเอาดอกมะลิมาลอยไว้ในกระติกเนี้ยพกอันหนึ่งโหสดชื่นกินทั้งวันน้ำร่วมสาบาน ขออนุญาตมากครับ
ไม่รู้ทำไมมันรู้สึกว่ามันอร่อยกว่า
น้ำลายคนฮะ <laughs> ที่มันผสมเข้าไป
มาน้ำแข็งพอเจอกับสแตนเลสเนี่ยมันช่วยกดอุณหภูมิให้เร็วขึ้นเพราะสแตนเลสเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูด heat energy หรือพลังงานความร้อนออก
ครับแดกน้ำไม่เฉยครับผมไม่จับหนูฮะ
เด็กนะเฉยสาระยังมาเลย อุปกรณ์เราพร้อมแล้วเนี่ยเราปั๊มน้ำอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำเนี่ยอัดเข้าไปในรูหนูเขากำลังเล่นอยู่เขาเราเล่นอยู่อัดน้ำเข้าไปในรูหนูเราจะตัดหญ้า
บางทีพอหญ้ามันชุกอะพี่ มันมองไม่เห็นรู
อ๋อ อันนั้นหมอย
ใช่
ตอนนี้เราก็มาทางหญ้านะครับเรียกว่าทางหมอยเลยกันนี่กูได้ความรู้มาจากพี่ป๊อกกี้เห็นไหมมันมีตัวดินอย่างนี้ไหมเนี่ยคือรูเข้าเพราะมันต้องขุดขุดแล้วดินกระเด็นออกมาแล้วมันก็ขุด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 แล้วตรงนี้เห็นไหมมันไม่มีเม็ดดินแสดงว่าหัวมันออกมาอย่างนี้แล้วก็ขุดเม็ดดินเข้าไปข้างในนึกว่า กลัวรูนี้แล้วกัน โหเต็มเลยว่ะ หลายรูมากเลย1 2 3
แล้วมันออกมาพี่ภูมิจะปิดทันเนี้ย
ทัน มาช่วยโห3 4รูเลยตรงนี้พี่ชาติ เนี่ย1 2 3 4เอาอัดรูบนพี่ชาติดีไหม ถ้าอัดรูล่างเนี่ยมันก็ขึ้นบนน่ะ ต้องอัดรูบน ทุกคน standby ครับ
Ready.
โอ้ย ได้ มันจะไล่ระดับไปเรื่อยๆจากรูที่ต่ำที่สุด ขึ้นมารูสูงสุดน้ำมาแล้วครับมาแล้ว
น้ำออกแล้วรูนี้ ปิดตาย นี่ไม่มีละ นี่ครับเค
แม่เขาไม่ในรู
ใช่ ใช่ใช่
เอ็ดแอด
โอเคสรุปเมื่อวานเนี่ยเราหาหนูมาทั้งวันแม่งเฟลนะครับผม วันนี้เราก็เลยออกมาหาหนูใหม่เดี๋ยวกำลังขับรถไปที่บ้านพี่ป๊อกกี้อยู่ก็แวะซื้อน้ำอะไรที่เซเว่นที่ปั๊มหน่อยก็แล้วกันนะปวดยงปวดเยี่ยว ลุยครับ โอ้ยเหนื่อยแห้ง
สวัสดีครับ ไม่มี
นี่
นี่
อันนี้เครื่องดื่มชูกำลังทั่วไปเปล่าพี่ภูมิ
อันนี้มันพี่ชอบมากเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ 100%
ผมครั้งแรกนะลองดูว่าไม่รู้จะเป็นยังไง
ใจตั้งก่อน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 
พี่ภูมิกลัวอะไร
เรียกอะเรียกอะ
รสชาติ
ชอบจะปิวก็ต่อเรียกอะ
ได้โอ้อยู่เป็น
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
ยาน่าขายดีไหมครับที่นี่
ขายค่ะ
ขายดีขายดีขายดี
นี่ก็อยู่เป็นอีก
วันนี้เราได้หนูนาแล้วพี่ป๊อกกี้
วันนี้น่าจะได้นะครับ
ได้ครับ
เราพลาดจากเมื่อวานแล้วคือรู้สึกเสียหน้าเสียหน้ามาก
อันนี้มันเรียลิตี้พี่อย่าไปคิดมาก
ก็
คลิป fail เรื่องประจำของเรา
วันนี้ไปแก้มืออีกทีนึงผมไปดูไว้แล้วดูทำเลตั้งแต่เช้าแล้วน่าจะได้ตัว
ลุย
ลุย
ตอนนี้เสียหน้ามากเลย
ทำไมครับ
หัวหน้าทีมไม่มีใครถ่ายรูปด้วย
คิดเดอะสตาร์
มาลุย
ไป
Cheers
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 เท้ารู้ไหมวะ
ไหนวะ
นี่นี่นี่หนูหนูหนูเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว นี่นี่นี่เห็นปะ
ยังไม่ทันจับ
ไม่เห็น
มึงไม่เห็นฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นต้นไม้ขยับอ่ะ
เมื่อกี้เห็นหนูมันวิ่งเดินเข้าไป
เฮ้ยมีปลาดุกด้วย
ตรงนี้ต้นไม้ขยับ นี่มันไม่มีรูใช่ไหมพี่ป๊อกกี้
ไม่มีครับ
แล้วจับมันยังไงดีอะ
นี่ตรงนี้ปั๊บ
โอเคอย่าเสียงดัง
สวิงแล้วอยู่ท้ายรถ
ในไม้ขยับนิดนึงอยู่
จับได้ไหม
ทุบเลย
แย่มันเอาล้อสวิงก่อนล้อสวิงก่อน
ไม่เห็นตัววะ
มันอยู่ใน
เห็นไหม
พุ่มอ่ะ
เห็นมันอยู่หลังพุ่มอ่ะต้นไม้มันบัง
ใช่มันขยับ
สวิงมาแล้วสวิงมาแล้ว
เห็นตามันอยู่มันมองกูเนี่ย
เห็นตามันเลยเหรอ
เห็นตามัน
เห็นยายไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะเขี่ยมันขึ้นมาทางนี้นะแล้วพี่ชาติเตรียมตัวสวิงนะ ทางบ้านเตรียมตัวแฮชแท็กนะ
ว่าใช่คนจริง
ใช่คนจริง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันกินอะไรเนี่ยมันหลบอยู่
พี่ป๊อกกี้แย่งซีนพี่ป๊อกกี้คนจริง
นี่เราขึ้นมังกรอยู่ไหน
มันสิว่าลงน้ำลง
เอาวิ่งมา
คนจริง
ชาติคนจริง
ไหนวะ
ไม่อยู่ครับ
โอ้
หนูไปแล้ว
มันว่ายน้ำได้ไหม
พี่ชาติมา มันมุดน้ำ เฮ้ยหนูมุดน้ำได้ด้วย ว้าว หนูว่ายเหมือนหมา ความรู้ใหม่ครับหนูมุดน้ำได้ อันนี้คือมันกำลังใช้วิชา
เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาหายใจ เพราะมันไม่ใช่แมวน้ำ
ไม่ได้โดน ปลาช่อน ครับ
เป็นปลา เช่แม่งดำน้ำเลยด้วย จมแล้วมั้งนะ
นี่ คิดถือนะถือนะ
ไอ้กับบีเวอร์ เราโยนไม้ไป
มันจะขึ้นแล้วโป้งโป้งแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยวิ่งเร็ว
ถ่ายรถถ่ายรถถ่ายรถ
ไปแล้วอดแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เร็วเร็วเร็ว
ขับไปนานแล้ว
พุ่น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  เอ้ย แต่ว่า
ได้ปะล่ะ
เฮ้ยโดนไปเนี่ย ทำอะไรอยู่ ให้เขาทำไก่ป๊อปให้มันตายอ่ะ
ยังไม่ได้ลงรูก็เจอเลย
เขาบอก500 500อยู่
ทุกคนที่ทำอะไรให้พี่ภูมินี่เขาจะขยันหน่อยเพราะเขามี500ค้ำคออยู่
สนุกแล้วเนี่ยตัวละครหลักอ่ะ
เออ ไอ้3-4 คนนี่อะไรกันเนี่ย
ภาพไหมป๊อปตอนมันว่ายน้ำตอน
ได้เห็น
จบเลยเทปนี้
เอา
เราจะไม่พยายามจับอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอยากจบก็จบอย่างนี้เหรอ ชิบหาย
จะเอาอีกตัวไหมล่ะ
พอแล้ว
อีกตัวก็ได้นะ
มันไม่กัดเหรอ
น่าจะกัดนะขู่อยู่เนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งออกได้นะพี่ชาติ
นี่มันออกมาจากรูนะเนี่ย
พี่มันขึ้นได้นะอย่างเงี้ย
เอาเอาอันใส่ไป
เรามีกรงนะ
อ่ะนี่ถือไว้ โอ้กลัวอะไรมันอยู่ในนี้
กลัวหนู ตัวใหญ่อยู่นะ
พอเห็นปุ๊บกูก็ไม่ก็อยากกินมัน รูนี่มีชัดเจนใช่ไหมพี่ป๊อกกี้นี่มี1รู2รู
3 รู
3 รู
นี้ใช่ไหม
ว่ารูนี้ป๊อก
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
นี่สวิงสวิงพี่ผม นี่
นี่
โอ้พี่ผมไม่โดนสวิงเลย ไม่ช่วยเลยพี่ ไม่ช่วยเลย
ออกมาอย่างไวไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ
ตัวเดียวแหละเดี๋ยวตัวใหญ่ด้วยใส่กรงไหม
ใส่กรงใส่กรง
มันจะกัดกันไหม
มัน
แน่นมาก
พี่คนแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
สองตัวฮะ
เย้
โอเคเราได้สองตัวแล้ว
จบทริปแล้ว
จบทริปแล้ว
บ้าน
เพราะเราจะเอาไปแค่ทำกิน
เอาแค่พอเพียงเราอยากให้เห็นวิถีชาวบ้าน
นี้สองตัวก็ ไซส์ใหญ่นะพี่
ว้าว
ไซส์ถือว่าสวยไซส์
อย่างนี้ตัวกี่ขีดได้อะครับ
ตัวนึงประมาณ6 ขีดได้อยู่
ไปเลย
พอละเรา
ยอดเย้ ดีเจภูมิเมนูตอนนี้ส่งได้แล้วทั่วประเทศ
ลาถอยไปก่อน ครับผม
เอาเลยพ่อ
แต่ว่าเคยเห็นนะวิธีขาเลย
โอ้อย่างนี้เลยฮะ
เอ้า
อ๋อคือดึงเนี่ย
สันหลังมันหักก็ไปแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
เนี่ยอยู่เป็น
นี่เดี๋ยวผมแยงตูดมันให้ โอเค
โอ้ยเหี้ย โอ้ยไม่รู้
ไปแล้ว
ได้ โยงแตก
ถอนขนก่อนฮะทำการถอนขน
โอ้ถอนได้อย่างนี้เลยเหรอพี่ป๊อกกี้ไม่ต้องแบบว่าโดนน้ำร้อนเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีจุดที่ถอนยากอะพี่ช่วงหน้าท้องจะถอนยากด้านหลังจะถอนง่ายขนยาว
ในส่วนของ
ธรรมดาหนูนี่พี่ป๊อกกี้ชอบแบบมีขนหรือไม่มีขน
ไม่มีขนจะดีกว่านะพี่ดูสะอาดดี
ทั้งหนูนากับหนูบ้านเนี่ยมันก็คือตระกูลหนูใกล้ๆกันอยู่ในเรื่องเป็นตระกูลสัตว์ที่มีฟันแทะเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีฟันหน้าเหมือนฟันกระต่ายครับสองอันนี่เห็นฟันให้ดูนะครับผมคิดว่าประเทศอื่นก็มีทานนะก็เป็นวิถีชาวบ้านที่จะต้องเรียกว่าหา nutrition หรือว่าเจอหาสรรพคุณสารอาหาร อะไรที่มันถูกต้องครับ โอ้ พอขนออกมานี่หนังข้างนอกนี่ขาวจั๊วเลยเนาะ ความจริงดูไปเขาก็มีอาวุธครบเครื่องเหมือนกันนะก็คือมีฟันแทะเล็บเขี้ยวใช้ในการตะกุยขุดรูขุดอะไรแล้วอย่างที่เราค้นพบเมื่อกี้ก็คือเขาดำน้ำเก่งกันนะแล้วเขารู้นะคือเขาไม่ได้ตกไปผมนึกว่ามันจะว่ายท่า
หมา
ว่ายท่าหมาเลยอะแต่ว่าไปถึงเวลานี่โอ้โหดำอยู่นานนะมีฟองอากาศขึ้นมา
ตอนนี้ก็จะทำความสะอาดผิวหนังฮะให้มันสะอาดขึ้น
ครับ
หลังจากที่เราไปลนขนมาแล้วนะฮะถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดนะฮะแล้วเอาไปทำกับข้าวเลยอ่ะมันจะทำให้มีกลิ่นของขนที่ไหม้
อ๋อ
ทำให้รสชาติของหนูไม่น่ารับประทาน
ครับ
ตอนนี้เราก็จะทำการชำแหละนะฮะเอาเครื่องในแยกเครื่องในออกมานะฮะ
โอ้เย
โอ้มีอย่างคม
แล้ววิธีการชำแหละที่อร่อยที่สุดก็คืออย่าให้ไส้มันแตกนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องในที่เป็นลำไส้อะมันจะมีของที่เป็นกลิ่นของอุจจาระ
ขี้
ขี้
ถ้าเกิดว่าไส้แตกก็คือขี้แตกในตัวมันเลย
ใช่ครับมันจะทำให้รสชาติของเนื้อเสียด้วยแล้วก็มันจะมีถุงเยี่ยวเห็นไหมตัวนี้ฮะตัวนี้จะเป็นเยี่ยว
อ๋อ
ห้าม
ตัวนี้แตกไม่ได้เลยฮะ
เหม็นเลย
เหม็นเลย
เหม็นขี้เหม็นเยี่ยว
เดี๋ยวเราจะใช้ใส่รสดีนะครับหมัก ใส่ รสดีเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ซอสน้ำมันหอยนะครับ ตามด้วยพริกไทย
ครับผม
ซอสภูเขาทองตาซีอิ๊วขาวนะฮะ
ก็คือหมักเหมือนหมักหมูหมักเนื้อทั่วไป
แล้วทีนี้เราจะทำการนวดนะครับ นวดให้
เข้าเนื้อ
เข้าเนื้อ ให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อ เราจะย่างไฟอ่อนๆนะครับประมาณ20 นาทีครับถ้าแรงมากก็ไม่อร่อย
ว้าว
อันนี้เราจะทำหนูอบฟางอีกเมนูหนึ่งนะครับเราจะใช้ไม้ไผ่ทำไม้ไผ่เป็นตัวเป็นเหล็กไอ้ที่ย่าง
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างที่ทุ่งนากันนะฮะเอาบรรยากาศ
คนดูเราชอบเวลาที่เราลำบาก ต้องคลิปแปลว่า
แปลว่าการจัดองค์ประกอบให้ครบครับเรากินหนูนาก็ต้องกินในนาสิใช่ไหม พี่ป๊อกกี้เขาจะมี skill พิเศษในการแขนขา
จับขึง จับขึงจับขึง
ตัวพิเศษสุด
จับขึงแล้วดึงจับขึงแล้วดึงขนในสไตล์พี่ป๊อกกี้เลย
ใช่อยู่ นี่ครับ
10 นาทีเสร็จนะพี่ป๊อกกี้
ได้จะเร็ว
ก็
<laughs> เอาเหี้ย
ระบบง่ายๆครับก็คือเหมือนกับการเป็นเตาอบธรรมชาตินั่นเองอีกแบบหนึ่งนะครับความเป็นการอบการอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวิธีทำอาหารตามธรรมชาติที่ง่ายที่สุดแล้ว การที่ความร้อน เกิดจากการลามและไหม้ของฟางซึ่งไหม้เร็วเนี่ยครับจะทำให้เนื้อข้างในเนี่ยทยอยสุกโดยความชื้นทั้งหมดนี้ถูกกักไว้ก็ทำให้เนื้อเนี่ยยังมีความฉ่ำอยู่ในตัวแถมยังได้ความหอมของฟางเข้าไปด้วยเพราะฟางเองก็มีเอกลักษณ์กลิ่นที่ เชฟหลายคนก็เลือกที่ปัจจุบันนะนำไปประยุกต์ใช้รมควันโปรตีนเนื้อสัตว์ต่างๆ
โอเคระหว่างที่หนูของเราเนี่ยกำลังย่างอยู่นะครับเดี๋ยวก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ไปก่อนแล้วกันก่อนที่จะเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่อง ก็ขอบคุณพญานาคเพราะว่านี่ก็เป็นเทปที่2แล้วที่สปอนเซอร์รายการโง่ๆของเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้อย่างที่เราเคยบอกกันมันเป็นเครื่องดื่มเหมือนกับเครื่องดื่มชูกำลังที่พี่เห็นแล้วก็ไม่กล้ากินหน้าตามันดูแบบว่าน่ากลัว แต่ ดูมันจะดองแล้วมีแฟนคลับหลายคนไปกินผิดด้วยนะไปกินไอตัวที่มีเหล้า
เมา
ใช่เมาเลยซึ่งจริงแล้วมันไม่มีแอลกอฮอล์และที่พี่ชอบที่สุดก็คือมันทำมาจากสมุนไพร 100% ไม่มีสารเคมีเลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแคลอรี่ต่ำที่สุดแล้วนะครับในบรรดาเครื่องดื่มชูกำลังหมด
รสชาติก็อร่อยด้วย
เฮ้ยอร่อย
กินก็โอเคเลย
50 แคลอรี่เท่านั้นเองนะครับสมุนไพรทางธรรมชาติเนี่ยมันดีมากเพราะว่ามันทำให้เราแบบสู้แดดร้อนๆแบบบ้านเราอย่างนี้ได้เลยเนี่ยวันนี้วิ่งจับหนูเนี่ยคือเจ๋งเลยนะครับกินสดชื่นแทนเกลือแร่นะครับกับสมุนไพรเช่นกระชายดำคำฝอยอบเชยมะขามป้อมนะครับแล้วก็สำคัญก็คือมีกัวรานาสกัดคาเฟอีนจากธรรมชาตินั่นเอง ส่วนประกอบที่ใช้แทนน้ำตาลเนี่ยเป็นแบบโมเลกุลเดี่ยวจะดูดซึมและใช้งานได้ทันทีนะครับไม่มีแอลกอฮอล์ดื่มเย็นๆภาษาอีสานต้องบอกว่าเสียบ
เสียบ
เสียบเสียบ ขอบคุณมาก
นะฮะ
เอาละจัดไปจัดไปโอเคพี่คิด
ต้องเขย่าใช่ไหม
เขย่าขยายพุ่งใส่หน้าเลยแต่มีความซ่าแล้วนะครับ โอเคหนูแล้วได้แล้วพี่คิด เห็นพี่ป๊อกกี้บอกว่าแป๊บเดียวก็สุกละต้องรีบไปดูหน่อยขอแบบไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้
โอเคไม่ไหม้
ไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้ ฝากดูนิดนึงพี่คิดไม่ไหม้ไม่ไหม้นะไม่ไหม้นะ
ปิ้งหนูปิ้งหนู ว้า
แมง
หนูย่าง
กรอบเลยวันนี้
โอ้โห
ทันทีว่าไอ้ว่านี่คือหนังนี่เป็นแนวแซ่บของ
หนังนี่แซ่บกว่าเนื้ออีก เมนูที่2นะครับ
ครับผม
เมนูที่2หนูอบฟางจะเป็นยังไงนะฮะโอ้โห ดำเป็นตอตะโก ใครบอกเอาไม่ไหม้วะ โอ้ยตายแล้วเสียของเสียของ
นี่คือสิกินได้อยู่เด้
กินได้เยอะแต่
มันแห้งแล้ว
โอ้ยหนังเสียดายใช่ปะ กินไม่โดนไปเกินไปดำปี้ปี้เลย
มึงเนี้ยตอนใส่ฟังทุกคนใส่เอาใส่เอาใส่เอา
เอาเฮาลองชิมเลยลองมึงดู
จะขมๆนะ นี่เนื้อมัน
อันเนี้ยขม
เป็นไง
มันก็คือจังแบบเนื้อไก่
ไก่ย่างเนาะ
ครับ
ไก่เหมือนไก่ย่างนะเสียอย่างเดียวแม่งเอ้ย ไปอันตัวนี้น่ากินนะ
เอาอันนี้ไปก่อนอันนี้ไป
ก่อนอันนี้ไปก่อน อันนี้เอาลบกันเนอะ ตามสัญญานะฮะ
ขอแบบไม่ไหม้นะ
ขอแบบไม่ไหม้นะ
เห็นว่าพี่บอกว่าเอาไม่ไหม้
ไอ้เหี้ยทำ
ไม่
เฮ้ยตัวนี้พี่
ไม่
แต่ตัวเดียวได้เยอะเลย
สวยไหมสวยไหม
ชัดเจนไงขอแบบไม่ไหม้
เลือดไม่ไหม้อะ
ไม่ใช่เหรอเนี่ยมัน
โคตรไหม
โคตรไม่
อ้าวเฮ้ยเนื้อออกมาดูดีนะขาวขาวขาว
ผมชอบเลย
อีหนูเนื้อขาวๆโอ้นี่ตรงบั้นท้ายเขากูแดกนี่กูจะเป็นมะเร็งไหมเนี่ยชิมจากเนื้อก่อนนะ
มะเร็งไม่ต้องกลัวพี่มะเร็งแค่มะเร็งถ้ามากินน่ะน่ากลัว
อ้าวแดก กินไม่มีเลย เหมือนเนื้อไก่แต่มีความมันกับเนื้อไก่
ก็จะเหมือนเนื้อไก่
ใช่
หน้าตาก็แอบเหมือนไก่
ถ้าฉีกมาอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นตัวนะ
ไม่มีใครรู้
คิดว่า
คิดว่าไก่ใช่
โอ้
โอ้มันนี่สดมันนี่สด
โห โหดูมันเขาแบบโอ้เย็ด
แน่นอน
โหหนังอร่อยว่ะ
ว่าน้ำตาล
นี่ไอ้ส่วนที่อร่อยคือส่วนนี้พี่
มันจะไหม้หน่อย
เนี่ยอ่ะตั้มคลิปลองดู เรื่องของรสชาติพี่ว่าสมคำล่ำลือเราก่อนหน้านี้มาแล้วเราแบบไอ้เหี้ยหนูด้วยภาพด้วยแต่พอได้ลองเปิดใจและลิ้มรสปุ๊บโอ้โหยกนิ้วให้เลยยอดเลย
เฮ้ยคนละนิ้วยังไงถ้าจะทานนะครับก็ลองหาที่ที่ว่ามันน่าจะเป็นหนูที่เหมือนหนูนาอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่หนูไปไม่ใช่ว่าดูคลิปนี้เสร็จไปจับหนูตามท่อมากิน
ถูท่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ครับผมกับคนอีสานบ้านเฮานี่มันก็เรียบง่ายเนาะกินหยังก็หากินเองในทงในหน้า ก็อยากให้ลองมาใช้ชีวิตจังซี่เบิ่งผู้ใดใช้อยู่แล้วก็ดีครับมันเป็นสีสันที่ดีแล้วก็คนอีสานก็เป็นคนน่ารักน่ารักน่ารักทุกคนเป็นกันเองคนบ้านเดียวกันนี่คือจังครอบครัวแม่นบ่
จริงๆตามบ้านเราจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราไม่คิดเยอะนะอยู่บ้านก็มีความสุขนะเผลอๆมีความสุขมากกว่าอยู่ในเมืองนะพี่เพราะบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ
เนี่ยเป็นสิ่งที่เราดีใจนะเวลาเราทำรายการแล้วหลายคนบอกว่าดูรายการพี่แล้วจากที่ทำงานมาเครียดมันผ่อนคลายบางคนบอกว่าเหมือนกับได้กลับมาใช้ชีวิตตอนเด็กๆดูแล้วรู้สึกคิดถึงบ้านพี่เลยอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราทำและนำเสนอเนี่ยเราพยายามที่จะสวนกระแสค่านิยมสังคมหลายคนพยายามที่จะแสวงหาความหรูหราความสวยงามความแพงแต่ยิ่งแสวงหากับยิ่งทุกข์ยิ่งเจอความหรูหรายิ่งมันทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่ว่ามาอย่างเงี้ยเนี่ยคือความเรียบง่ายนี่คือธรรมชาตินี่คือวิถีชีวิตที่จริงถ้าเกิดว่าเราเครียดเราเหนื่อยเนี่ยลองกลับมาที่บ้านมาใช้ชีวิตแบบเบาๆพี่คิดว่าคุณจะเจอความสุขที่แท้จริงโดยที่ไม่ต้องใช้เงินทองอะไรมากมายเลยเช่นเคยนะครับเราฝากกดไลค์กด subscribe
Subscribe
ใคร
สับตะไคร้ด้วย
อ่า
ฟอกูใน IG หรือยัง <laughs> วันนี้เช่นเคยนะครับขอบคุณพี่ป๊อกกี้นะครับที่เป็นเจ้าภาพที่น่ารักนะครับเราเจอกันใหม่เทปหน้าเราคงต้องมาโคราชบ่อยๆเพราะว่าทำได้ทุกอย่างเฮียง่ายเราเลยเรานั่งแดกเราขอบคุณ
ครับผม ผมมากพี่
family ครอบครัวคนหัวครัว
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ Cheers Cheers
Cheers ครับ
Cheers.
ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลยรักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับเครื่องดื่มไร้น้ำตาลไร้แคลอรี่ตอนนี้เราก็อยู่ใน Family Mart แล้วเหมือนกันทั่วประเท